เอาคุยกันดีๆบล็อกกันซะงั้น โถเอ้ย สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามพี่เลผ่านช่องทาง YouTube นะครับ จเร รีแลคซ์ นะครับโห วันนี้ สั้นๆง่ายๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ อย่าหลงติดกับดักมิจฉาชีพนะครับ โอเคไหม นะครับอ่ะเนื่องจากสสถานสถานการณ์บ้านเมืองวิกฤตเนาะ
Oh no!
โรคระบาดเอ่ยหากินลำบากเอ่ยเงินหายาก มิจฉาชีพโคตรเยอะครับพี่น้อง ตอนนี้กระแสไม้ด่างมาแรงมากๆเลยโดยเฉพาะกล้วยนะครับ ตอนนี้กล้วยที่แพงนะครับอันดับหนึ่งเลยต้นๆเลยก็นี่ฮะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เขาเรียกว่าแดงอินโด กล้วยต้นนี้ได้จากหน่อนะครับหน่อซึ่งเป็นหน่อที่เล็กเล็กมากๆเลย สงวนราคาณตอนนี้ก็ตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึงแสนต้นๆนะครับ ก็อยู่ที่ลายอยู่ที่ข้อตกลงของผู้ซื้อผู้ขาย ทำไมต้องรีบเร่งครับ ทำไมต้องมีคลิปนี้ครับเพราะตอนนี้มี อืม เรียกจะเรียกมิจฉาชีพก็ได้นะ หลอกขายเมล็ดกล้วย แดงอินโดครับ หลอกขายเมล็ดกล้วยฟลอริด้าครับซึ่งกล้วยทั้งสองประเภทนี้ไม่มีเมล็ด อย่าโดนแหกตานะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้นะครับ กล้วยที่มีเมล็ดแล้วพอจะ ปลูกได้เพาะได้ คือกล้วยตานี นะครับ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะเกิดทุกเม็ดหรือแล้วแต่ฝีมือใครนะครับถามว่าเขามีเม็ดไหมมี นะ กล้วยตานีมีเม็ดนะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าซื้อจากสวนไหนนะ เมล็ดแก่ไหมนะครับสุกคาต้นหรือว่าแก่เต็มที่หรือเปล่า เนี่ย โอ้โหเสี่ยงมากๆเลยครับคลิปนี้ จึงรีบมาแจ้งเพื่อนๆ ช่วยผมหน่อย ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์ช่วยบอกต่อเพื่อนๆเราหน่อย บางคนผมโทรศัพท์คุยกัน คนที่สนิทกันคนที่ตามใน YouTube นี้บอกโหพี่เลขอบคุณพี่เลมากเลยผมกำลังจะสั่งอยู่พอดีนะครับอันนี้น้องเบิร์ดนะฮะน้องเบิร์ดอยู่ ฉะเชิงเทราเนี่ยเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ครับ เราคุยเรื่องต้นไม้เราคุยเรื่องวิลสัน อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้เลยนะครับเพจที่ บอกขายเมล็ดกล้วยฟลอริดา ซึ่งกล้วยฟลอริด้าไม่มีเมล็ดครับ หรือไม่มีเม็ด นะ แล้วมีอีกเพจหนึ่งบ้าไปใหญ่ครับ แดงอินโด แดงอินโดก็ไม่มีเมล็ดครับ นะ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้นะครับ วิธีการขยายพันธุ์ของกล้วย กลุ่มนี้นะครับ หนึ่งเลยหน่ออ่าเขามีหน่อนะเขามีหน่อโอ้โหแต่ไซส์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย <laughs> อีกนานครับสี่เดือนห้าเดือนว่ากัน นะครับ อ่าอีกแบบหนึ่งก็คือเนื้อเยื่อซึ่งเนื้อเยื่อก็อยู่ที่ที่ความสมัครใจของแต่ละคน นะครับถามว่าแนะนำไหม ไม่ขอออกความคิดเห็นนะครับ เนาะเพราะว่าเนื้อเยื่อเนี่ยก็อ่ะ มันมีความเสี่ยงราคาเขาถึง drop ลงมาแต่ถ้า จะให้ แนะนำเรื่องการซื้อขายก็เก็บเงินนะฮะเก็บเงินซื้อหน่อกับสวนที่ไว้ใจได้กับสวนที่ เราไปซื้อจริงได้จะเป็นการลดความเสี่ยงเรื่องพวกนี้อ่ะวันนี้สั้นๆง่ายๆเลย อย่า ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ กล้วยฟลอริด้า กล้วยแดงอินโดไม่มีเมล็ดหรือเม็ดใดๆนะครับ โอเคไหม ใครมีคำถามใครมีข้อสงสัยเชิญเม้นได้เลยครับแล้วช่วยผมหน่อย แชร์ให้เพื่อนเรารู้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับสุดท้ายก่อนที่เพลจะจบคลิปนี้นะครับ ช่วยเพลหน่อยเนาะ <laughs> ยังไงสังคมเราจะน่าอยู่ยังไงวงการไม้ ที่มันควรจะอยู่แบบยั่งยืน แล้วก็อยู่ไปแบบ คู่กับสังคมของพวกเรา ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยนะครับ ก่อนที่ อะไรมันจะแย่ไปกว่านี้เพราะกลโกงหรือว่าการเอารัดเอาเปรียบกันแบบนี้ มัน มัน มันดูเจ็บปวดเนาะ เงินแต่ละบาทกว่าเราจะหามาได้ความหวังของคนที่อยาก อยากจะมีอาชีพอยากจะฟื้นตัว กับการ มีไม้ เนาะ บางคนมองไปถึงอาชีพเลยนะครับ มันเป็นความหวังเลยแต่กลับมาถูก ทำลาย กับการขายฝันหรือขายสิ่งที่พวกเราเข้าใจผิดอย่างเงี้ยนะครับ ย้ำครับ กล้วยฟลอริดาหรือแดงอินโดไม่มีเมล็ด นะครับอ่าโอเค ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะครับและเล่นไม้ด่างแบบมีสติ นะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่คอมเมนต์กัน บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ